พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย หน้าที่ของพวกเราทุกคนก็คือการปกปักรักษา คำสอน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำเอามาสู่ประชาชาติ ยุคสุดท้าย ซึ่งพวกเราทุกคนถือว่าเป็นอุมมะห์ เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราได้ประกาศยืนยันกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ประโยคคำยืนยันทั้งสองนี้ไม่ใช่เป็นคำเพ้อเจ้อ หรือเป็นคำพูดลอยลม แต่สิ่งที่เราได้ประกาศออกมานี้มันออกมาจากหัวใจ ที่เราเชื่อมั่นศรัทธาอย่างจริงๆเรายืนยันในการเป็นอิละห์ เป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงองค์เดียว เรายืนยันว่ามุฮัมมัด คือรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้อยคำประโยคที่สอง ไม่ใช่แค่ยืนยันว่าตัวของมุฮัมมัด เท่านั้น แต่เป็นการยืนยัน ในตำแหน่งรอซูล ของท่าน ที่ ท่านได้รับสถานะได้รับตำแหน่งรอซูลมาไม่ใช่จากการที่บรรดาผู้คนมาโหวตเสียง มาเลือกให้ท่านเป็นรอซูล ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้ง ให้ท่านได้ทำหน้าที่รอซูล ไม่ว่าชาวบ้านชาวเมือง จะยอมรับหรือไม่ยอมรับในสถานะรอซูลของท่านแต่ท่านก็ยังคงดำรง ตำแหน่งสถานะรอซูลทั้งในยามเป็นและในยามตาย ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นรอซูล เมื่อท่านตายไปแล้วท่านก็ยังดำรงตำแหน่ง รอซูลุลลอฮ์เป็นรอซูลของอัลลอฮ์อยู่วันยังค่ำ คนที่ประกาศรับอิสลาม ไม่ว่าจะในอดีตในปัจจุบันหรือในอนาคตต่อไปก็ต้องยืนยันว่า อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละ คือรอซูลของอัลลอฮ์ ซึ่งมันต่างจากตำแหน่งสถานะ ทางสังคม ที่เวลาตายแล้วตำแหน่งหลุดหรือมีอายุเงื่อนเวลามาผูก เป็นข้อแม้ไว้ว่าดำรงตำแหน่งอายุภายในเวลากี่ปี เมื่อหมดระยะเวลาก็พ้นตำแหน่งไปเอาเลือกกันใหม่นั่นมันเรื่องของ ทางสังคมที่มนุษย์มาเลือกมาคัดกรองกันเอง แต่มุฮัมมัดได้เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการที่พระองค์อัลลอฮฺได้ทรงแต่งตั้ง ด้วยคำประกาศที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์ วัลลซีนะมะอะฮูอาชิดดาอุอะลัลกุฟาร์และบรรดาผู้ที่อยู่รอบข้างมุฮัมมัดนั้น ต่างก็เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อเอาจริงเอาจังในการต่อสู้กับศัตรูของอิสลาม คนในยุคต้นๆเขาได้เรียนรู้ จากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเชื่อมั่น และก็ยึดถือปฏิบัติแม้ว่าบางเรื่องเขาไม่มีประสบการณ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเอามาบอกให้ฟังเขาเชื่อ บางเรื่องเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้ยินเขาไม่สามารถสัมผัสได้นบีมาสอนว่าหลังจากที่ตายไปแล้วนั้น จะมีความสุขและความทุกข์ ในหลุมฝังศพ คนที่ไม่มั่นคงอยู่กับอีหม่านการศรัทธาต่อรอซูล ก็เกิดหวาดระแวงเอ๊ะมุฮัมมัดนี่พูดถูกหรือเปล่าพูดจริงหรือเปล่า เป็นไปได้ยังไง ว่าหลังจากออกจากดุนยาไปแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งสุขและก็มีทั้งทุกข์จริงหรือเปล่าบางคนก็สงสัย บางคนก็ปฏิเสธทันควัน ส่วนบรรดาผู้ศรัทธานั้นเขาเชื่อถามว่าเชื่อได้ยังไงอะ เราไม่สามารถที่จะเอาตาไปดูเอาหูไปฟังสมองสติปัญญา ไม่สามารถที่จะเอาไปคิดเองได้ แต่ที่เขาเชื่อเพราะผู้ที่บอกเขานั้นคือรอซูลุลลอฮ์คือรอซูลของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นคนที่ประกาศอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ไม่ใช่แค่เพียงเชื่อว่าตัว ไม่ใช่แค่เพียงเชื่อในตำแหน่งแต่จำเป็นที่จะต้องเชื่อในคำสอนของท่านด้วย ถ้ายืนยันว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แต่ปฏิเสธคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเป็นมุสลิมไม่ได้ ตายไม่ต้องเอามาสู่เรา คนที่ปฏิเสธคำสอนของท่านนบีแม้แต่เพียงเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม เพราะคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้นำเอามาสอนนั้น ไม่ใช่เกิดจากความคิดความอ่านของท่านเอง เพราะท่านนบีก็ไม่ได้มีสมอง ที่เลิศเลอประเสริฐ เหนือมนุษย์มนาเปล่า ท่านนบีไม่ได้มีญาณทิพย์หูทิพย์ตาทิพย์เปล่า ท่านนบีก็เป็นปุถุชนเหมือนอย่างกับคนทั่วไปจนกระทั่งอัลลอฮ์ให้นบีประกาศประกาศกุนประกาศเถิดมุฮัมมัด อินนามาอานาบาชารุมมิสลุกุมฉันก็เป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดาเหมือนอย่างกับพวกเจ้านี่แหละนบีมีอวัยวะเรือนร่างอย่างไรอ่ะมนุษย์มีเรือนร่างอย่างไรนบีก็มีอย่างนั้นเพราะนบีเป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดา อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งมลาอิกัตเป็นนบี อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งยินให้เป็นนบีแต่งตั้งคนธรรมดานี่แหละให้เป็นนบีอ้าวแล้วเป็นนบีได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อเป็นคนธรรมดาไม่แตกต่างจากเราอัลลอฮ์ก็ให้นบีประกาศต่อยูฮาอิลัยยะมีวะฮีมายังฉัน ที่คนธรรมดาทั่วไปไม่ได้วะฮี แต่สิ่งที่มุฮัมมัดได้นำเอามาประกาศไม่ใช่ออกจากสมองสติปัญญาของท่านเป็นวะฮีอันบริสุทธิ์ ถ้าเกิดจากสมองสติปัญญาของคนธรรมดานะไม่ต้องรอระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ระยะเวลาไม่นานก็จะมีช่องรั่วมีรูโรมีรูโหว่ มีข้อบกพร่องได้ เพราะไอวิวัฒนาการมันก้าวไปก้าวไปก้าวไปแต่วะฮีของอัลลอฮ์นั้นล้ำสมัย ที่ความคิดความอ่านความรู้ของมนุษย์บางเรื่องยังไปไม่ถึง เพราะงั้น คนในอดีตเนี่ยเขาศรัทธาในสิ่งที่บางครั้งตาเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยรู้เหมือนอย่างกับท่านนบีพูดถึงอาลามาต สัญญาณของวันกิยามัต หนึ่งในนั้นนบีบอกว่าไอยะตะตอวะลูนะฟิลบุญญาน บรรดาผู้คนจะแข่งขันกันสร้างอาคารสูงๆถามว่าในขณะที่นบีพูดนี่ เขาเคยเห็นไหมอาคารสูงไม่เห็นเขาเชื่อไหมเขาเชื่อ เชื่อในความเป็นรอซูลุลลอฮ์ แต่ณปัจจุบันเราได้ยินทั้งคำสอนของนบีแล้วเห็นไหมอาคารสูงๆเห็นไหม เห็น เยอะแยะแข่งกันทำให้สูงอ่ะเยอะแยะ แต่วันนี้หลายคนก็ยังเฉยเมยอยู่กับคำสอนที่เป็นวะฮีอันบริสุทธิ์ ในขณะที่มุสลิมไม่ใส่ใจที่จะศึกษาวะฮี ไม่ใส่ใจที่จะศึกษาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศัตรูอิสลามก็เข้าแทรกบางครั้งนี่ ศัตรูของอิสลามเอาสิ่งอื่นมาให้มาหยิบยื่นให้เราเราก็รับไว้ หรือบางครั้งเขาไม่ได้ยื่นแต่เราไปคว้าเอามาเองเอามายึดถือเอามาปฏิบัติ แทนที่เราจะช่วยกันปกป้องรักษาวะฮีอันบริสุทธิ์ไว้ แทนที่เราจะเรียนรู้ศึกษาว่านี่คือซุนนะห์ของท่านนบี ลงทุนลงแรง รักษา เรากลับเพิกเฉยเรากลับเฉยเมย พอบอกว่าซุนนะห์ของท่านนบีบางคนตะแคงข้างให้จะถามว่าไอ้สิ่งที่ยึดถือปฏิบัติอยู่นะมันมาจากไหน หาต้นเรื่องได้ไหมหาที่มาได้ไหม บางเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปอย่างไรก็ยินดีที่จะยึดถือยินดีปฏิบัติ แต่ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีตัวบทหลักฐานชัดเจน มีบันทึกในตำรับตำราหะดีษหลายคนกับเพิกเฉยหลายคนกับไม่ใส่ใจ แล้วเราจะเป็นมุสลิมได้ยังไงเราจะรักษาซุนนะห์ของท่านนบีได้ยังไง ในเมื่อเราเองยังไม่ใส่ใจเลย เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่ามันอะฮยาซุนนะตันมินซุนนะตีกัดอุมีตัตบะดีนบีบอกใครก็ตามที่ทำให้ซุนนะห์ของฉัน ในเรื่องใดๆก็ตาม ได้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันได้ตายไปแล้ว ที่ท่านนบีได้พูดใช้คำว่ามีชีวิตหลังจากตายมันไม่ใช่มีชีวิตจริงๆไม่ใช่ตายจริงๆเหมือนอย่างที่พวกเรารู้แต่เป็นคำพูดเป็นการเปรียบเทียบ ว่าซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่ได้รับความใส่ใจ จากบรรดาผู้คนไม่ใส่ใจเอามายึดถือปฏิบัติ ใครก็ตามที่เอาซุนนะห์ของท่านนบีมายึดถือมาปฏิบัติเท่ากับทำให้ซุนนะห์ของท่านนบีนั้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ภาษาไทยแปลว่าใครก็ตามที่ฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบี ฟะลาฮูอัจรุนเขาได้รางวัล ตัวเขาเองนะเขาได้รางวัล วะอัจรุมันอามิลาบิฮาและคนอื่นเอาไปปฏิบัติต่อจากการที่เขาบอกว่าเนี่ยนบีทำอย่างนี้นบีสอนอย่างนี้นบีพูดอย่างนี้คนอื่นเอาไปปฏิบัติต่อจากการที่เขาบอกเนี่ยคนอื่นปฏิบัติก็ได้รางวัลและรางวัลนั้นก็สะท้อนกลับมาถึงเขาด้วยเพราะงั้นใครเป็นต้นเรื่อง ในการ ปกป้องรักษาฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาได้รับภาคผลมหาศาลจากการที่เขาบอกเองยึดเองทำเองแล้วจากคนอื่นอีกกี่คนล่ะที่เอาไปทำสะท้อนกลับมาถึงเขาด้วยหมดทุกคนอ่ะ ลายังกุซุมินอุยูริฮิมชัยอา นบีบอกโดยไม่ทำให้รางวัลของคนหนึ่งคนใดต้องบกพร่องไปเลยแปลว่าคนที่เอาไปปฏิบัติก็ได้รับรางวัลของเขาครบถ้วนและรางวัลนั้นสะท้อนกลับมาถึงด้วย แต่ในขณะเดียวกันนี่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามานิบตาดาบิดอะตันดอลาละตัน ผู้ใดก็ตามที่อุตริ คิดค้น ทำขึ้นมาใหม่ อะไรเรื่องอะไรบิดอะตันดอลาละตัน ที่มันเป็นบิดอะห์ดอลาละ ที่หลงผิดที่หลงทาง มันเป็นเรื่องที่แปลก ในขณะที่เราประกาศตนว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ แต่ก็ยังมีหลายคน ที่ฟังคำอย่างนี้ไม่ได้ ฟังคำว่าบิดอะห์ไม่ได้ฟังคำว่าดอลาละห์ไม่ได้ถามว่าทำไมอ่ะมันเป็นคำใครล่ะ คำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีเอามาสอนด้วยความรักด้วยความห่วงใยที่นบีมีต่ออุมมะห์ เตือนบอกเพื่อที่จะให้บรรดาอุมมะห์ของท่านได้ออกห่างจากเรื่องที่เป็นชิริกและบิดอะห์แทนที่เราจะศึกษาให้เข้าใจมันเป็นยังไงเราจะได้ออกห่างเราจะได้ไม่ข้องเกี่ยว แต่เราได้ยินใครพูดคำว่าบิดอะห์ไม่ได้ร้อนรน มันทำไมอ่ะ วันนี้ถ้ามุสลิม ฟังคำว่าบิดอะห์ไม่ได้ฟังคำว่าซุนนะห์แล้วแสลงถามว่าเราจะเอาอะไรมายึดถือปฏิบัติ ถ้าถูกผิดพูดกันไม่ได้ชี้แจงไม่ได้ถามว่ามุสลิมมีพื้นฐานอะไร ในการยึดถือศาสนา เพราะอันเนื่องมาจากทั้งอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันคือรากฐานของศาสนามันคือที่มาของฮุกกลมของศาสนาบทบัญญัติของศาสนาอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนั้นฮาลาลอันนั้นฮารอมอันนี้ถูกอันนี้ผิดแต่ในขณะที่เราไม่ใส่ใจ ที่จะเรียนรู้ศึกษาในเรื่องของซุนนะห์ พูดถึงเรื่องคำว่าซุนนะห์บางคนนี่กล่าวคำเยาะเย้ย แทนที่จะเรียกซุนนะห์กลับไปเรียกสุ เอาคำอื่นมาต่อท้ายอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ถ้ามุสลิมเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าจะรักษารักษาคำสอนของท่านนบีได้ยังไงอ่ะในเมื่อเราไม่ใส่ใจเราละเลยเราเพิกเฉยเราดูแคลนซุนนะห์ของท่านนบีไม่หนำซ้ำนี่ไปคว้าสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนเอามายึดถือเอามาปฏิบัติเพราะงั้นนบีบอกว่ามานิบตาดา ใครก็ตามที่ทำขึ้นมาใหม่ อะไรเป็นยังไงบิดอะตันดอลาละตันที่มันเป็นอุตริกรรมที่หลงผิดหลงทางและอะละอุตริกรรมที่ไม่หลงผิดหลงทางมีเหรอ เราพยายามที่จะหาช่องหารูหาอะไรเพื่อที่จะ ห่างออกจากซุนนะห์ของนบีหรือเราพยายามที่จะศึกษาเพื่อให้ใกล้ชิดจากคำสอนของนบีเพราะงั้นเวลาที่พี่น้องของเราตั้งคำถามเนี่ยให้เป็นข้อสังเกตถามว่าถามทำไมอ่ะถามเพื่ออยากรู้รายละเอียดเพื่อที่จะใกล้ชิดเพื่อที่จะปฏิบัติหรือถามเพื่อที่จะห่างออกจากคำสอนของท่านนบี บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเขาพยายามใกล้ชิดคำสอนของนบีเขาไม่ได้ตั้งคำถามเพื่อหนีเพื่อหลีกหนีเพื่อหาช่องหารูรั่ว ในเมื่อนบีบอกอะบิดอะห์ มันยังไง พวกเราก็ไปพยายามหาเหตุหาผลมาแย้งคำของนบีอ่ะเอ้ยแล้วอย่างนั้นไม่บิดอะห์เหรอเอ้ยอย่างนี้ไม่บิดอะห์แล้วขี่รถทำไมเอ้ยขี่เครื่องบินยังไงเอ้ยแล้วทำนั้นยังไงเอ้ยยังไง ไปเอามาแย้งทำไมอ่ะแย้งเพื่อหาช่อง เพื่อที่จะให้ความผิดกลายเป็นความชอบธรรม เพื่อที่จะให้ของเถื่อน กลายเป็นของถูกเหรอ ไปเอามาอ้างทำไมอ่ะ เพื่ออะไรเพราะอะไร ทั้งๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งท่านมาเพื่อที่จะประกาศงานศาสนา อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งนบีมาทำงานดุนยามาเป็นวิศวกรมาประดิษฐ์คิดค้น เหมือนอย่างนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งนบีมาทำงานดุนยา แต่งตั้งนบีมาทำงานศาสนา เพราะงั้นนบีจึงบอกว่ามาแกนะมินอัมริดีนิกุมฟาอิลัยยะอะไรเป็นเรื่องศาสนาของพวกเจ้านะกลับมาเอาจากฉันไป ว่ามาแกนะมินอุมูริดุนยากุมอะไรเป็นเรื่องดุนยาของพวกเจ้านะฟะชานุกุมบิเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าทำให้มันดีขึ้นไป เพราะงั้น ในเรื่องของศาสนาที่นบีได้ประกาศเนี่ยถามว่าเพียงพอหรือยัง กับการที่ผู้ศรัทธาจะเอามายึดถือปฏิบัติ บางคนน่ะยังไม่เคยด้วยซ้ำไปที่จะเอาซุนนะห์ของนบีบางเรื่องมายึดถือปฏิบัติยังไม่เคยด้วยซ้ำไป บางคนในชีวิตยังไม่เคยละหมาดดูฮาเลย บางคนยังไม่เคยละหมาดตะฮัจญุดเลย แต่ดิ้นรนเสาะแสวงหาเอาอื่นจากคำสอนเอาอื่นจากซุนนะห์ของท่านนบีมาถือปฏิบัติ ถามว่าสิ่งที่นบีสอนมันไม่เพียงพอหรือ ไปดิ้น ถ้าไปดิ้นแล้วไปเอาสิ่งอื่นที่มันไม่ใช่ศาสนาและเอาไปทำที่ไม่ใช่ศาสนาเอาทำไป เอาทำไปอ้าวผลิตไมโครโฟนผลิตวิทยุโทรทัศน์ผลิตอะไรฮะ แต่ประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่ที่เอามาสอดใส่ไว้ในคำสอนของศาสนาเอามาเป็นศาสนานี่แหละอันตรายแปลว่าไม่พอใจ ไม่ยินดีไม่พอเพียง สุนนะของนบีไม่พอคำสอนของนบีไม่พอต้องคิดค้นกันใหม่ต้องทำใหม่เพราะงั้นไอ้ที่เอามาใหม่ในศาสนาน่ะที่นบีบอกมันอะฮดะซะฟีอัมรินาใครทำขึ้นมาใหม่ในกิจการของเราในงานของเรางานอะไรงานนบี ฟีอัมรินา หมายถึงฟีดีนี่นาใครทำขึ้นมาใหม่ในศาสนาของเรา เพราะงั้นที่นบีบอกใครคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ ถามว่าเป็นยังไงอ่ะ เอามายึดถือปฏิบัติ มันเป็นยังไงฟะลาฮูอิสมุนบาปสิ เพราะนบีก็ไม่ได้เป็นวะฮีก็ไม่ได้รับไม่ใช่หน้าที่ของใครที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคำสอนของศาสนาไม่ใช่ไม่ต้องมาสังคายนาของเขามีคณะสงฆ์มาสังคายนาของเรามารวมหัวรวมตัวกันไหม อ้าวรวมหัวรวมตัวกันบรรดาอิหม่ามบรรดาอุลามะทั้งหลายมารวมตัวกันจะเอายังไงกัน อ่าเปลี่ยนแปลงปรับปรุงประยุกต์กันใหม่ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะอิสลามไม่ได้มาจากสมองปัญญาใครแม้กระทั่งท่านนบีเองก็ไม่ได้เอาสมองปัญญาของท่านมาประกาศอิสลามวะฮีของอัลลอฮ์อันบริสุทธิ์ หรืออย่างบรรดาคอลีฟะห์ซอฮาบะห์ของนบี ท่านอาลีอิบนีอบีตอเลบ แกให้แง่คิดกับบรรดาผู้คน พอมีข่าวแพร่กระจายไปที่นครมะดีนะห์ บอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอาบน้ำละหมาดโดยท่านไม่ได้ถอดโคฟ ท่านท่านเช็ดไปบนโคฟเลยบรรดาผู้คนก็อยากรู้จริงไหมจริงไหมนบีทำอย่างนี้จริงไหม ไปถามท่านหญิงไอชา ท่านหญิงไอชาบอกนู่นนู่นอะไรกับบิอบีตุราบนู่นไปถามไอ้เจ้าฝุ่นนู่นเป็นฉายาของอาลีอิบเนอบีตอเลบ ไปถามไอ้เจ้าฝุ่นนู่นไปถามอาลีอิบเนอบีตอเลบนู่นเพราะอาลีอิบเนอบีตอเลบร่วมเดินทางกับนบีบ่อยครั้ง พอท่านอาลีถูกถามท่านก็สาธยายให้ฟังโดยให้แง่คิด บรรดาผู้คนก่อน ว่าทำไม ไม่ได้เช็ดไปด้านล่าง ไม่ได้เช็ดด้านล่าง ถ้าไปเดินเหยียบอะไรต่ออะไรมันสกปรกเวลาจะทำความสะอาดก็ทำความสะอาดด้านล่าง แต่ท่านอาลีบอกว่าเพราะศาสนาไม่ได้ใช้ไอ้นี่ ไม่ได้เช็ดด้านล่างรอไอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอะละกะซาฉันเห็นท่านนบีทำอย่างนี้เช็ดด้านบนของโคฟ บรรดาซอฮาบะห์บรรดาคอลีฟะห์ของนบีก็มีหน้าที่ตามวะฮี ไม่ใช่คิดค้นคิดใหม่ทำใหม่ไม่ใช่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ให้ประกาศประกาศเถิดมุฮัมมัดอินอัตตะบิอิลลามายูฮาอิลัยยะนบีประกาศข้าไม่ได้ตามสิ่งอื่นใดเลยอิลลามายูฮาอิลัยยะนอกจากสิ่งที่มีวะฮีมายังฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้าเรา ไม่ละเลิก สิ่งที่มันไม่ได้เป็นคำสอนถามว่าเราจะรักษาซุนนะห์ของท่านนบีได้ยังไง รักษาวะฮีอันบริสุทธิ์ได้ยังไงก็ในเมื่อตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ไปคว้าเอาของเถื่อนแล้วมาทำให้เป็นของถูกลงทุนลงแรงปกปักรักษาปกป้อง เพราะงั้นเวลาที่พูด ถามว่าพูดเพื่อที่จะออกห่างจากซุนนะห์ของนบีหรือพูดเพื่อที่จะใกล้ชิดคำสอนของนบี เราฟังออกนี่คนที่สอนศาสนาพูดเพื่ออะไร ที่ยกเหตุยกผลยกอะไรต่ออะไรมายกมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะ ปกป้องสิ่งที่นบีไม่ได้สอน จะทำให้บิดอะห์มันกลายเป็นฮาซานะห์ทั้งๆที่ท่านนบีบอกว่ามันคือดอลาละห์ อุตริในศาสนามันคือดอลาละแต่มีความพยายามของบางคนหาเหตุหาผลหาช่องเพื่อจะทำให้บิดอะห์มันเป็น ฮาซานะห์ให้ได้มันเป็นอุตริอย่างดีๆนี่จะตามนบีหรือจะเถียงนบีถามว่าใครที่ไหนที่เป็นคนทำอย่างนี้คือคนที่ประกาศอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นั่นแหละ เพราะงั้นเราอย่าบอกนะว่าใครนะทำลายซุนนะห์ของนบี ในขณะที่ศัตรูของอิสลามเขาทำลายนั่นคือศัตรูของอิสลามแต่ถามว่าวันนี้คนที่มีกะลิมอชะฮาดะห์ทำลายซุนนะห์ของนบีด้วยตัวเองหรือเปล่า โดยการไปไขว่คว้าสิ่งอื่นเอามายึดถือปฏิบัติเอามากลบคำสอนซุนนะห์ของท่านนบีหรือเปล่า ผมถึงบอกแต่แรกของคุตบะห์ในวันนี้บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่หน้าที่เฉพาะครูบาอาจารย์เท่านั้น หน้าที่ของทุกคนที่มีกะลิมอชะฮาดะห์ที่ประกาศว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เรามีหน้าที่ร่วมกันใครบ้างประกาศประโยคนี้ ถ้าใครประกาศประโยคนี้จากหัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจที่ศรัทธาอย่างจริงจังเรามีหน้าที่ร่วมกัน ในการปกปักรักษาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ พี่น้องอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไง ไม่ได้เรียนภาษาอาหรับไม่ได้จบเมืองนอกเมืองนาและจะทำหน้าที่ปกปักรักษาสุนนะห์ของนบีไง ก็เพราะวันนี้สภาพในสังคมของเราปล่อยให้เป็นครูบาอาจารย์หน้าที่ของครูบาอาจารย์ในการปกป้องรักษาสุนนะห์ ชาวบ้านก็คอยรอเฉยๆไม่ใช่มานั่งรอเฉยๆณวันนี้ซุนนะห์ของท่านนบีถูกทำลาย โดยหลายกระบวนการหลายกลุ่มหลายก๊กเราทุกคนไม่ใช่จะมานั่งเฉยแล้วรอผลไม่ใช่ คนที่ประกาศอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทุกคน ต้องร่วมกันที่จะปกปักรักษาซุนนะห์ของนบีไว้ จะทำยังไง คนที่เขามีความรู้เขาอาจจะมีช่องทางมีลู่ทางมีวิถีทางที่จะพูดแล้วมันจะกระจายไปทั่วบางคนอาจจะพูดแล้วออกหน้าจอเอาคนฟังไปทั่วพูดออกใส่ไมค์ออกวิทยุเอาคนฟังไปทั่วเอาสอนคนมีคนฟังเยอะแยะ คนที่มีความรู้เขาอาจจะมีศักยภาพเหนือพวกท่าน ที่ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้อะไรจากไหนเมืองนอกเมืองนาถ้าถามว่าแล้วท่านล่ะ วันนี้ท่านรู้ว่าอะไรคือซุนนะห์ของท่านนบีน่ะ เอาไปยึดถือปฏิบัติท่านทำได้ อย่างน้อยเนี่ยครอบครัวของท่านเป็นก้าวแรกอย่างน้อยในญาติพี่น้องของท่านเป็นก้าวแรกไปบอกเขานี่คือซุนนะห์ของนบีนั่นคือท่านได้ทำหน้าที่แล้วส่วนหนึ่งในการช่วยปกป้อง ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ ถ้าผิดและถูกเราไม่พูดเราไม่ชี้แจงแล้วรอให้สิ่งอื่นมากลบซุนนะห์ของท่านนบีถามว่าเราจะเหลืออะไร ให้กับลูกกับหลานและคนรุ่นต่อไป ในขณะที่วันนี้ เราเองก็เคยเชื่อไม่ถูกเราเองก็เคยทำไม่ถูกแต่วันนี้อัลลอฮ์ให้ทางนำกับเราวันนี้เราเรียนรู้แล้วเออนบีสอนอย่างนี้นบีทำงี้วันนี้เรารู้แล้วถามว่าที่เรารู้นะรู้จากไหนฝันหรือ เปล่าจากการที่คนยุคต้นเขาถ่ายทอดส่งต่อวะฮีอันบริสุทธิ์มาแต่ละรุ่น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 และก็มาถึงรุ่นเรา วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วสุนนะของนบีเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าจะให้มันสุดที่เราเหรอ บางคนเนี่ยสุดแค่รุ่นพ่อไปไม่ถึงรุ่นลูก บางคนเรียนรู้ตามฟังบรรยายเอาจริงเอาจัง เทปบรรยายสมัยก่อนนี่ที่เป็นเทปตลับกด เรียงข้างฝาจดดะลีลจดหลักฐานข้างฝาเต็มเลย สุนนะอย่างจริงพูดอะไรนี่เปี้ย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 แต่เวลาตัวเองตาย ลูกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสิ่งที่พ่อต่อต้านสิ่งที่พ่อคัดค้านลูกทำให้หมดเลยไอ้ที่พ่อต้านน่ะลูกทำให้ แปลว่าสุนนะมันมาสุดแค่นี้ล่ะ เพราะความนิ่งเฉยไง แต่เพียงคนเดียวลำพังอ่ะ ไม่ได้บอกลูกบอกเมียไม่ได้บอกคนรอบข้าง คนในครอบครัวของเราไม่ได้มีจุดร่วมกันในการที่จะให้ความช่วยเหลือในการปกป้องสุนนะของท่านนบีมันก็สุดแค่นั้นแหละ หรือวันนี้จะให้สุดแค่ตั้งสติกันหน่อย หน้าที่ของพวกเราทุกคนอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่เฉพาะครูบาอาจารย์ในการรักษาสุนนะของท่านนบีเราทุกคนช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เรียนเมืองนอกเมืองนาคนเรียนในประเทศคนจบไม่จบจบที่ไหนไม่เกี่ยวปัญหาก็คือท่านมีกะลิมอชะฮาดะห์ไหม อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ท่านมีไหม ปัญหาคือว่าท่านรักนบีไหม ท่านประกาศประโยคนี้ออกมาจากหัวใจจริงไหม ถ้าท่านยืนยันจากหัวใจท่านยืนยันว่าท่านรักนบีท่านต้องปกป้องซุนนะห์ของท่านนบี ใครทำลายซุนนะห์ของท่านนบีท่านต้องอยู่เฉยไม่ได้ ทำเท่าที่สามารถจะทำได้ไม่ต้องรอว่าครูบาอาจารย์เท่านั้นไม่ต้อง อย่าสงวนลิขสิทธิ์ว่าหน้าที่นะถูกจดลิขสิทธิ์เฉพาะคนรู้เท่านั้นแหละที่เขาจะทำได้ ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันปกป้องตามกำลังขีดความสามารถเพราะงั้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอะฮยาซุนนะตันมินซุนนะตีใครก็ตามที่เขาฟื้นฟูซุนนะห์ของฉัน ฟะละฮูอัจรุน ซุนนะห์ของนบีในเรื่องใดก็ตามเอามาบอกเอามายึดถือเอามาปฏิบัติเอามาเผยแพร่ จะวงกว้างวงไกลฟะละฮูอัจรุนเขาได้รางวัล วะอัจรุมันอามิลาบิฮาและคนเอาไปปฏิบัติต่อก็ได้รางวัลด้วย และรางวัลของคนอื่นที่ปฏิบัติจากเราบอกเขาเนี่ยรางวัลนั้นสะท้อนกลับมา จะเท่าไหร่ก็ตามสะท้อนกลับมาถึงเราหมดลายังกุซูมินอูยูริฮิมชัยอาโดยไม่ทำให้รางวัลของคนหนึ่งคนใดต้องบกพร่องไปเลยก็ฝาก คุตบะห์ วันนี้ไว้เตือนสติกับพวกเราและให้พวกเราได้ถามตนเองว่าวันนี้กะลิมอชะฮาดะห์ของเราจากใจจริงไหมรักนบีจริงไหมและเราจะทำยังไงที่จะช่วยในการปกป้องสุนนะห์ของนบีไว้อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.